ลูกไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออกเลยอะครู ออกไปสังคมภายนอกเนี่ย จะเสียเปรียบคนอื่นไหมกลัวคนอื่นบูลลี่ กลัวคนอื่นทำร้าย ลูกเราดีเกินไป แล้วก็อาจจะกลายเป็นแบบยอมทำอะไรตามเพื่อน ไม่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองไร้ความมั่นใจขาดจุดยืนครูจะบอกคำนึงเลยค่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าลูกคุณเนี่ยเกิดมาพูดไม่เก่งค่ะ แต่สิ่งที่เด็กกลัวที่สุดก็คือ พูดแล้วไม่มีคนฟัง พูดแล้วพ่อแม่ไม่เข้าใจ พูดแล้วพ่อแม่ไม่ได้ support พูดแล้วพ่อแม่ตัดสินค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ฟังดีๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าวันนี้คุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีจุดยืนในชีวิต สร้างความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็ไม่เสียเปรียบใครมีความแบบกล้าหาญในการที่จะพูดอะไรออกมา คนคนแรกที่จะไม่ตัดสินลูกเลยค่ะ ก็คือตัวเราเนี่ยแหละ ตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละ ที่เราจะคอยฟังลูกอยู่ใกล้ชิดกับเขา แม้ว่าเรื่องที่เขาพูดมาเราอาจจะรับไม่ได้หรือว่ามันอาจจะไม่ดีพอสำหรับเรานะคะ ก็ต้องอดทนค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าวันนี้เราเกิดเป็นพ่อแม่ลูกไม่ใช่ทรัพย์สินของเราค่ะ เราเกิดมาเพื่อ support เขาฟังเขาอยู่ข้างๆเขา empower เขาเท่านั้นเองนะคะ ลองเอาวิธีที่ครูไปใช้ดูนะ แล้วมาเม้นให้ครูฟังนิดนึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมาแชร์ให้ฟังกันนิดนึงนะคะ